เครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโซเดียมไฮโปคลอไรต์นวัตกรรมสุดล้ำที่จะเปลี่ยนน้ำประปาธรรมดาให้กลายเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อภายใน 3 นาที แสบคันเมื่อใช้แอลกอฮอล์ล้างมืออยู่ใช่ไหม ระคายเคืองเวลาน้ำยาฆ่าเชื้อโดนผิวหนังอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณคือคนที่ผิวบอบบาง แพ้ง่าย ไม่เป็นมิตรกับสารเคมี หรือคุณคือคุณแม่ที่มีลูกเล็ก และต้องการน้ำยาฆ่าเชื้อที่อ่อนโยนต่อผิวหนังเป็นพิเศษ ขอแนะนำไอเทมแห่งยุค 2020 ที่ทุกบ้านต้องมี เครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโซเดียมไฮโปคลอไรต์นวัตกรรมสุดล้ำที่จะเปลี่ยนน้ำประปาธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อภายใน 3 นาที ด้วยหลักการอิเล็กโทรลิซิส น้ำประปาบวกประจุไฟฟ้า และบวกเกลือ เท่ากับน้ำยาฆ่าเชื้อสูตรอ่อนโยน ตอบโจทย์สำหรับคนที่แพ้แอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อ เพราะน้ำยาที่มาจากเครื่อง Gmair คุณนำไปฉีดพ่นตามร่างกายได้ไม่ทำให้แพ้ ใช้แทนเจลล้างมือได้เลย ไม่ทำให้เหนียวเหนอะหนะไม่มีกลิ่นตกค้าง บอกลาปัญหาแพ้แสบคันผิวไปได้เลย และที่สำคัญสามารถใช้ล้างอาหาร ผักและผลไม้ได้โดยไร้กังวลเรื่องเคมีตกค้าง น้ำหนักเบาเพียง 520 กรัม สามารถยกไปฉีดพ่นที่ต่างๆ ได้อย่างทั่วถึงไม่หนักมือ พลังงานไฟฟ้า 26 วัตต์ ขนาดผลิตภัณฑ์มีขนาดเล็กกระทัดรัดจับถนัดมือ ก่อนจะนำเสนอสินค้าแต่ละตัว เราวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงพร้อมทำการบ้านมาอย่างหนัก เพื่อหาแนวทางป้องกันปัญหามาส่งมอบให้คุณ ถึงตาคุณแล้วว่าจะเลือกที่จะป้องกัน หรือรอให้ปัญหาเกิดก่อนแล้วค่อยแก้ไข สนใจสั่งจองสินค้า inbox หรือ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ รับประกันความคุ้มค่า ได้ไปเป็นเจ้าของรับรองว่าคุณจะไม่เสียใจแน่นอน